ครับผมมาดูนะครับมาดูคอกแรกนะครับ คอกแรกเนาะฝั่งทางนี้นะครับฝั่งคอกเก่าเนาะ นี่ครับ คอกแรกเป็นใน ลูกนำโชคนะครับ บอกแต่ชื่อพ่อนะครับนำโชคนำโชคบวกสายแดงครับคอกนี้ว่างนะครับ ไม่มีไก่นะครับ คอกนี้ลูกบุญมีครับผม นะครับบุญมีบวกแดงครับ บุญมีบวกแดงครับ ข้อเอ่อข้องนี้ก็บุญมีบวกแดงครับ นี่ครับ ตรงนี้บุญมีบวกแดงลูกไก่สวยมากครับ เดี๋ยวจะไม่ได้ทำวิดีโอยาวนะครับทำเป็นวิดีโอสามนาทีกว่าๆนะครับเราโพสไม่ได้ ครับ เป็นคอกไก่เก่านะครับพามาชม อันนี้ว่างนะครับไม่มีไก่แล้วอันนี้ลูก บุญมากครับ บุญมาก บุญมากบวกสิบเจ็ดยกร้อยครับ บุญมากบวกสิบเจ็ดยกร้อย ลูกนำโชคครับบุญมากบวกนำโชค อันนี้กำลังฟักนะครับลูกถั่วถั่วถั่วดำนะครับ ถั่วดำ ถั่วดำบวกแม่มด แม่ ถั่วดำบวกกับ นี่ครับ บวกกับแม่แม่ถั่วเขียวครับผม ถั่วดำบวกแม่ถั่วเขียว อันนี้หยองนะครับหยองแหยงนะครับมันหยองนะครับเวลาเห็นคนมันกลัว ผมเลยตั้งตั้งชื่อว่ามันหยองนะครับ นี่ครับหยองไหม หยองนะครับ ครับทับกับแม่เปาบุญจิ้นนะครับไอ้หยองหยองเลย เห็นคนแล้วหยองกลัวเลย ทับกับแม่เปาบุญจิ้นครับ ใกล้จะไข่แล้วครับ คอกต่อไปก็เป็นแม่พันธุ์ผมครับ แม่พันธุ์กกไข่เน่านะแม่นี่ไม่ได้ลูกนี่ครับรอ รอครับรอ เอาคอกต่อไป อันนี้ก็เป็นแม่พันธุ์ผมนะครับ นี่ แม่พันธุ์ผมกำลังกกไข่ นี่ครับ อันนี้เป็นแม่ วี สาม เนาะสายพิเศษวาปีเนาะสายงอนวาปีต้นๆเนาะแม่คอแดงครับ ตอนนี้คอไม่แดง ยังไม่ฟักนะครับผม สาย วี สาม ครับ เดี๋ยวพาไปดู คอกอื่นครับ เงินที่ปล่อยในลูกคอใหญ่นะครับลูกคอใหญ่เหลือสามตัว อันนี้ก็คอกคอกของเขาผมปล่อยกินหญ้านะ อันนี้ลูกมดแดงเอ้ยลูกถั่วแดง นี่ครับ ถั่วแดงบวกคู่ถั่วเขียวครับ เยี่ยครับแม่นี้ เยี่ย โอเคไปดูคอกใหม่ครับ อัปเดตให้ดูนะครับคอกนี้ นี่ครับเป็นลูกเปาบุญจิ้นเปาบุญจิ้นบวกพญานาคแล้วก็ได้ลูกแล้วครับลูกแม่เปาบุญจิ้นนะครับแม่นี่เก็บทำพันธุ์เนาะ ไก่สี่ห้าเดือนเนาะได้ลูกแล้วกับลูกไอ้หยองนะครับเนี่ยพ่อเป็นไอ้หยองนะครับชุดนี้ ไอ้หยองบวกเปาบุญจิ้นนะครับ อันคอกนี้ว่างนะครับไม่มีไก่ คอกว่าง เดี๋ยวจะสามนาทีครึ่งแล้วอันนี้ก็ว่างนะครับ ว่างครับ เดี๋ยวมาดูคอกนี้เนาะ